ถ้าวันไหนหิวและมีเวลาน้อยมาทำเมนูผัดหมูสับไข่ดาวทานกัน เป็นอาหารจานเดียวที่ทำง่ายใช้เวลาไม่นาน รสชาติดี อร่อยครบรสเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเริ่มทำกัน เริ่มจากเตรียมไข่จะใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ ตามด้วยหมูสับ กระเทียมสับ ต้นหอมซอย พริกสด พริกสดจะซอยหรือไม่ซอยก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกตอกไข่ใส่ลงไปในชามก่อนค่ะ วันนี้แม่ฝนใช้ไข่ไก่ 3 ฟอง ตอกไข่เสร็จเรียบร้อยก็แยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันก่อนนะคะ แยกไข่เสร็จเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ใช้ไฟกลางนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะเทไข่ขาวลงไปก่อนค่ะ รอให้ไข่ขาวเซ็ตตัวเราก็เริ่มตั้งขอบ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่แดงตามลงไป เจียวไข่ดาวให้ได้ความกริวตามที่เราพอใจเลยค่ะทุกคน พอได้ตามที่เราพอใจแล้วก็ตักพักเอาไว้ก่อนนะคะ ไข่ดาวเสร็จแล้วต่อไปก็ใช้กระทะใบเดิมค่ะ ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปตักออกหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราสับเอาไว้ลงไปเจียวให้เหลืองหอมเลย ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะคะทุกคน พอกระเทียมได้สีเหลืองแบบนี้เราก็ตักพักเอาไว้ ยังคงใช้กระทะใบเดิมค่ะ ถ้าน้ำมันเหลือเยอะเกินไปก็ตักออกได้ ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ซอสหอย น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ผัดให้เข้ากัน เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยนะคะ พอผัดเข้ากันดีแล้วก็โรยด้วยพริกสดแล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีปิดเตา แล้วก็ตักราดด้วยไข่ดาวที่เราดาวเอาไว้ แล้วก็อย่าลืมโรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะทุกคน กลิ่นหอมสีสวยมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ เข้ากันสุดๆ ใครที่ชอบเมนูไข่ดาวอยู่แล้วลองทำแบบนี้ดูนะคะ อร่อยมากๆ